ล่องเรือมาหารัก สักคนรวยหรือจนให้ใจรักแน่ เจ็ดย่านน้ำและร้อยลำแคว สอดสายตาแล หาหญิงรักจริงหนึ่งนา พี่สมสารหารักบ้านไกล มีสาวใดทานรักบ้าง ลูกไม่สวยไม่รวยสตางค์ เชื่อเถิดนะ ที่นี้รักเดียวใจเดียว น้ำคู่เรือเสือยังคู่ป่า ดาวคู่ฟ้า หินผาคู่ภูเขาเขียว
โอเคนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ dnaxc สี่ประตูอีกหนึ่งคันนะครับ คันนี้ก็มาไกลนะครับ แล้วก็จองคิวกันนานอยู่พอสมควร วันนี้ก็ถึงคิวติดตั้งแล้ว สิบสอง นิ้วนะครับ เป็นงานของ GTX ติดตั้งรูปแบบของหลังเบาะนะครับ ขยับเดินหน้ามานิดนึง คู่หน้า แปด นิ้ว Orion นะครับ เราใช้ของแบรนด์กันเลย โอ แอม ขับ sub เป็น GTX นะครับ แล้วก็ขับเสียงกลางเป็นงานของ GTX pre นะครับ เป็นงานของ Audio Core เสียงไม่ต้องห่วงนะครับ พลังเสียงเนี่ย โอ้โห ดังนะครับ มันสุดๆแน่นอนนะครับ แล้วก็ในเรื่องของความไพเราะเนี่ยสำนักนี้หายห่วง ในเรื่องของเสียงเนียนๆทุกลำนะครับ งานติดตั้งก็เนียบๆใช้งานได้เหมือนเดิมทุกอย่าง เบาะหลังนั้นยังคงล็อกได้เหมือนเดิมนะครับ มีแนวเอียงนั่งสบาย เบาะด้านล่างนี่ก็ล็อกได้เหมือนเดิม ไม่บอกไม่รู้เลยครับว่าทำเครื่องเสียงมา ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับเหลืออีกหลายคันเลยที่ต้องเคลียร์ นะครับ จบคลิปเพียงเท่านี้ครับ